วันนี้เราจะนำขวดน้ำเก่าๆที่ไม่ได้ใช้มาทำประโยชน์กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ เห็นขวดน้ำเก่าๆพวกนี้ที่ไม่ได้ใช้ก็เสียดายค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆมาทำเชิงเทียนด้วยขวดน้ำเก่าๆพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ หลังจากนี้เราก็จะมาตัดกันค่ะ เพื่อนๆก็กะเอาก็ได้นะคะ ว่าเทียนเราสูงแค่ไหนก็ตัดให้ต่ำกว่าเทียนลงมานิดหน่อยก็ได้ค่ะยายแมวก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ตัดไปเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดแต่งขอบขวดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไฟแช็กมาลนนะคะ เพื่อสร้าง texture ให้สวยงามกับเชิงเทียนนะคะ แล้วก็ลบความคมด้วยค่ะ การลนด้วยไฟแช็กนะคะ เราจะ กำหนดไม่ได้นะคะว่าจะให้ตรงไหนยังไง แต่ก็คือรวมๆก็คือทำให้สวยงามนะคะ เพราะว่าความร้อนก็จะ ไปปรับเปลี่ยนรูปร่างของขวดที่เรานำมาทำเชิงเทียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะออกมาสวยงามแค่ไหนค่ะ หลังจากที่เราลนไฟก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะคะเพื่อนๆ กลายเป็น texture อีกแบบนะคะ สวยงามค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับเชิงเทียนสวยๆของเราทำกันแบบง่ายๆ ด้วยขวดพลาสติกที่เหลือใช้นะคะ สวยงามใช่ไหมคะเพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็จะนำเทียนมาวางนะคะ ว่าเป็นยังไงกันค่ะ ค่ะ เสียบวางลงไปเลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะสำหรับเชิงเทียนที่ทำแบบง่ายๆนะคะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับการทำเชิงเทียนแบบง่ายๆนะคะ ด้วยขวดเปล่าที่เหลือใช้หรือไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือมีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ทำกันแบบง่ายๆ แต่ก็สวยงามค่ะ